ขอโชคขอลาภนะครับตอนนี้ยิ่งใกล้วันหวยออกนะครับ นะครับที่เป็นที่นับถือของชาวบ้านแถวนี้หรือว่า สวัสดีครับ kai&Took Channel นะครับ วันนี้ ผมมาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะ อยู่อำเภอนครชัยศรีนะครับหรือว่าวัดหลวงพ่อแป๊ะนะครับ ที่เด่นเรื่องแบบขอโชคขอลาภนะครับตอนนี้ยิ่งใกล้วันหวยออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะ คนจะ เข้ามาเยอะไหมที่วัดนี้เมื่อขอโชคขอลาภอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับนี่ก็คือจากทางเข้าด้านหน้านะครับ ก็มี ร้านค้าเข้ามาจำหน่ายนะครับ ทั้งของกินทั้งผักนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมาบ่อยอยู่นะครับ หลายคนก็อาจจะไม่เคยมานะครับ ซึ่งจะมีร้านค้าอยู่ข้างหน้านะ สำหรับพวก ที่มาขอโชคขอลาภเสร็จนะ ถ้าหิวก็มาด้านหน้าได้เลยนะครับ นี่นะครับมันก็มีพืชผัก แถวๆนี้นะที่เอามาจำหน่ายกันนะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาขอพรกันนะฮะ แต่น่าจะต้องไปเอาชุด ดอกไม้ธูปเทียนมาก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับคนที่เข้ามา ขอโชคลาภนะแล้วมาทำบุญที่วัดนะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ คนมาเที่ยวมาทำบุญยังน้อยอยู่ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบูชานะครับ ด้านใน เราเนี่ยทำบุญเสร็จแล้วก็เอาเครื่องบูชาไปนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นถาดละ100นะครับอันนี้ ถาดละ100วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่เป็นที่นับถือของชาวบ้านแถวนี้หรือว่าที่ต่างๆที่มากันเยอะมากมายนะครับ เพื่อมาขอโชคลาภมาทำบุญอะไรก็แล้วแต่ในช่วงวันหยุดนะฮะ
นะครับคนที่ถวายสังฆทานนะครับเดินเข้ามา
ด้วยช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยผมว่า หลายๆคนก็ มาขอพรกันตามที่สถานที่ต่างๆนะฮะที่มีชื่อเสียงนะฮะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะอีกวัดหนึ่งวัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะ นะ นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ข้างในก็ยังมีร้านขายของนะครับเนี่ย
เอาเฉพาะกันก่อน
เยอะเหมือนกันครับข้างในนะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
โยมที่ถือสังฆทานนะครับหาที่นั่งด้านหลังมีที่นั่งโยม
แผงลอตเตอรี่ครับ
ที่นั่งกันนะครับ ส่วนโยมที่ใครที่จะบูชาเหรียญรุ่น9ของหลวงพ่อแป๊ะนะครับ
เยอะนะครับแผงลอตเตอรี่ <laughs> แสดงว่าคนที่มาขอพร
หรือจะเป็นพยานพุทธจิตทรัพย์รับโชคจิตโชครับทรัพย์ก็บูชาตรงด้านนี้ที่ประชาสัมพันธ์ที่องค์ละ2ใครจะบูชาก็เดินมาทางหลังไม้นี่นะครับ
เสี่ยงโชคกันเนี่ยเยอะ นะครับ นะ
อยู่ข้างบน
อ๋อ
อะไรนะอยู่ข้างบน
ด้านในก็จะมี ทำบุญนะฮะสถานีต่างๆนะนี่โลงศพนะฮะ ถวายข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆนะครับ
จะถวายสังฆทานเชิญแลกเปลี่ยนด้านนี้ก่อนเลยนะคะ
ดีนะวันนี้มาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อนุโมทนาบุญกราบพระพร้อมกันนะ
อันนี้ก็มาทำบุญถวายสังฆทานนะครับนะอันนี้
ว่าดังๆพร้อมกัน
หลวงพ่อแป๊ะนะครับ
ว่าดังๆพร้อมกัน ไหว้พระกราบพระเนาะ
เป็นคนรับสังฆทานนะ
ที่
คนถวายสังฆทานก็ยังเยอะมากเลยนะครับพอมาด้านในนี่แบบว่าเยอะมากเลยผมถวายสังฆทานไปแล้ว เดี๋ยวแต่รอกรวดน้ำนะกรวดน้ำเสร็จแล้วใครอยากจะเจิมอะไรก็ ต้องต่อคิวเข้าไปอีกทีนะครับ ดูจากด้านในแล้วยังเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จนะก็มาด้านใน
ใครจะบูช
ก็ยังมีที่ที่จะมูกันอีกนะครับเนี่ย
ายันซองแรงเลขมงคลเชิญนะครับทำบุญซองละ100 100ก็ลุกเลยลุกมารอเลยลุกมารอเลย ลุกมารอเลย กระปุกนะครับกระปุกหลวงปู่ศิลา
ด้านในบนศาลาข้างในสุดนะครับเนี่ย ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับนี่ ก็ยังมี ไอ้ไข่ นะครับ แล้วก็ ทั้งเทพทันใจนะครับ ใครสายมูนี่ต้องมาเลยนะครับ ข้างบนนี่คนเยอะเยอะนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะเป็นวันอาทิตย์นะ นี่ก็ไอ้ไข่นะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ มาทำแล้ว รู้สึกมีความสุขก็นะฮะ มาทำกันครับ ทำแล้วมีความอะไรก็แล้วแต่นะที่ทำแล้วมีความสุขนี่ทำไปเลยครับที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น นะครับ ด้านในก็จะเย็นหน่อยนะครับข้างในก็เย็นๆหน่อยนะ นี่ครับสำหรับใครที่ยัง ไม่เคยมานะครับ บางทีอยู่ใกล้ๆนี่บางทียังไม่เคยมานะครับ หรือว่ามาจากที่อื่นเนี่ย วันหยุดอะไรเนี่ยมาได้เลยนะครับหรือว่าวันธรรมดา เปิดทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่า มีถวายสังฆทานนะฮะ
แล้วก็นะครับถวายถวาย
หลวงพ่อแป๊ะมารับสังฆทานแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจิม
ไว้เสร็จแล้วปุ๊บ ได้ประมาณที่ทูบแต่เราจุดธูปที่จุดเทียนด้านนอกก่อนนะครับจุดธูปไว้ด้านนอกก่อนเนาะ ขอโทษนะก็ไว้ด้านในนะครับ
ส่วนข้างในนี่ก็จะเป็นรูปปั้น เกจิอาจารย์นะครับ นี่ก็หลวงพ่อคูณนะ
ที่จะถวายผ้าด้านนอกเนาะแล้วก็ด้านในนะจ๊ะ เอาตรงนี้วันนะครับ ประมาณก็บ่ายโมงครับ
นะ
มือนะครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปก็ให้โยมที่เจอถวายสังฆทานเรียบร้อยขึ้นไปไหว้พระเงินพระทองพระรวยบนศาลารับน้ำมนต์หนึ่งขวดแล้วมาที่นั่งด้านข้างศาลานะครับ อ้าวทำบุญด้านนี้นะโยมเนาะทำบุญไม่ทำบุญก็เจิมให้นะครับทำก็เจิมไม่ทำก็เจิมนะครับทำบุญแล้วก็ใส่ที่บาตรไป
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่คนมาทำบุญที่วัดนี่มาขอโชคลาภเนี่ยเยอะอีกวันหนึ่งเพราะว่าเป็นวัน หยุดยาว ในวันแม่นะครับ12 สิงหานะครับ จะเยอะก็ตรงช่วงที่ถวายสังฆทานข้างใน แล้วก็ตอนที่มีเจิมจากหลวงพ่อแป๊ะ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปขอพรตรง ไอ้ไข่ นะแล้วก็เทพทันใจ นะครับ สันสวยมากเลยนะครับ น่าทานมากเลย อันนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับใครที่ได้มาทำบุญที่วัดนะครับ ขนมร้านขนมเบื้องสามพรานนะครับอันนี้ ขนมเบื้องสามพราน นี่ครับ ชุดหนึ่งก็30 บาท นะครับ แนะนำเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ของกินพื้นบ้านนะ กระจับก็ยังมีให้เห็นนะครับที่วัดสว่างอารมณ์ นี่ครับหลายคนยังไม่เคยกินนะฮะ นี่คือกระจับนะ ไม่ค่อยได้มีให้เห็นนะครับกระจับนะไม่ค่อยเห็นนะ นี่ส่วนใหญ่มาจากที่ไหนครับกระจับเนี่ย อ๋อมาจากเหนือนะครับวันนี้ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกแล้วนะ ขอบคุณครับ อันนี้ก็มาเจอร้านแตงไทยนะวันนี้ ลูกละ20 บาทนะไม่แพงนะครับวันนี้ ที่นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับวัดสว่างอารมณ์นะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ สายทำบุญหรือว่าสายมูนะครับเนี่ยมาขอพร นะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีหลายองค์นะครับ หลายแบบนะมีทั้ง หลวงพ่อทันใจนะไอ้ไข่นะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกหลายเลยครับอีกเยอะเลยครับในนี้นะฮะ ถ้าใคร ไม่ไกลหรือว่ามาจากที่อื่นนะสามารถแวะมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวหรือว่ามาทำบุญนะฮะมา ถวายสังฆทานนะจะมาขอพรเกี่ยวกับโชคลาภนะการทำงาน ก็ได้เลยนะครับนี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับ สำหรับสายชอบมูนะฮะชอบขอพร ชอบเข้าวัด อะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีว่าจะไปไหนนะครับ คอยติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ